สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เมื่อเราแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนต่างดาวเบนเทนไปช่วยโลกใน part ที่ สาม กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ เรื่องราวนะคะจะเป็นยังไงกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปสืบกันต่อเลยจ้า และแล้วตอนนี้เราก็ยังเป็น Diamond Head กันอยู่ไม่น่าพลังคริสตัล
อ้าโอ้ยเกือบโดนพี่เคนเลย
วันนี้เรามีโปรแกรมจะไปที่ไหนกันพี่เคน
หาตอนนี้เหรอเราก็ได้เวลาเอาไว้ปกป้องจักรวาลกันนะสิแต่ก่อนอื่นนะเห็นปุ่มแมสบอกว่าเจ้า Forever Knight อะวางแผนชั่วร้ายอะไรก็ไม่รู้อ้อมเราต้องรีบไปดูเรา
ฮะเจ้าอัศวินชั่วใช่เปล่า
ใช่แล้วชั่วเหมือนอ้อมเลยไปเร็ว
<laughs> ชั่วของพี่เคนนั่นแหละพี่เคนชั่ว
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไปงั้นพี่เคนขี่รถไปกันดีกว่าเนาะไม่ว่ามันจะอัพกี่ patch เนี่ยพี่เคนก็ยังแปลงร่างไม่ได้เออเสียใจ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาแปลงร่างแทน
ก่อนเราจะเล่นเสร็จนี่พี่เคนจะได้แปลงสักครั้งไหมเนี่ย
อาน่าเดี๋ยวเขาให้ยืมแมป <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราก็แปลงร่างเป็น Cannon Bro เนาะเราจะกลิ้งกันไปที่นู่นเลยปราสาทหินค่ะ
เฮ้ยอ้อมหรือว่าที่รถคว่ำอยู่เนี่ยจะเป็นแผนการชั่วร้ายของเจ้า Forever Knight อ่ะไม่ได้การละดูสิมีใครเดือดร้อนแถวนี้ไหมเนี่ยไปช่วยเขาเร็ว
ฮะมันก็มีความเป็นไปได้นะ
น่าดิ
เฮ้ยทำไมรถมันคว่ำอ่ะ
โอ้น่าสงสารจังเลยรถน้อยคงเจ็บน่าดูเลยเนี่ย
มันคว่ำตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะ มันเป็นรถอีหยังเนี่ย
อ้าเอ้ย
เฮ้ยพี่เคน รถขนโจร
เจ้าพวกโจรแหกคุกนี่นะถ้างั้นแปลว่าอันนี้ก็เป็นรถของคุณตำรวจอะดิไม
เอ้ยเจ้าโจรชั่วแหกคุกออกมาเหรอ
่ เอ้ยเจ้าพวกนี้มันแหกคุกมาอ้อมแย่แล้วสงสัยมันร่วมมือกับเจ้า Forever Knight แน่เลย
ถ้างั้นต้องแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวใหม่ซะแล้ว
อ้าโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานอก
พี่เคน ตีมันไม่ได้อะอ้อมแต่มันตีพี่เคนได้อะ
Diamond Head อ๋อ Diamond Head ตีไม่ค่อยแรงเลยเนาะ
เอาเลยซัดเลยซัดเลย
<laughs> อย่างนี้ต้องแบบว่าปล่อยคริสตัลให้โจรหน้าทิ่มไปเลยนะเนี่ย
อือหือโจมตีเป็นหมูคณะ
เอ้ยแต่เขาชอบมากเลยนะ Diamond Head เนี่ย เพราะว่า Diamond Head มันเท่ดีนะ
skill มันสวยมากนะดูสิเป็น diamond เลย
ใช่ สวยมากเลยเขาชอบมากเลย
อ้าวอ้าวมีคนเป็นลมตัวนี้
<laughs> อ้าวมีคนหน้าทิ่มไปแล้ว
หงายพึงไปเลยอ่ะอ้าวมันเตะพี่เคนโอ้ยเจ็บ
อ๋อมันเตะอะทำไมโจรมันเตะอะหูยนักเลงอะ
อ้าวไงงบเลยอ้อม
เอ้ยมันเตะเท้าเรามันเตะเข่าเรา
โอ้เมื่อกี้เตะพี่เคนจุกเลยอ่ะ
<laughs> เอ้าไงกันหมดแล้วอะ
อ้าวหน้าทิ่มกันหมดแล้วโอ้น่าสงสารจุงไปดูคนนี้สิ
โอ้พี่เคนนอนกลางถนนเลยอ่ะ
คนนี้อนาถสุดเลยเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเป็นโจรแหกคุกไม่ดีนะ
เอ้ยต้องซ้ำต้องซ้ำต้องขยี้
เดี๋ยวต้องส่งคุณตำรวจมาจับอีกรอบแล้ว
ขอขยี้สองสามรอบนะ ขยี้ขยี้เข้าไป
น้อยแน่นี่มันแผนการชั่วร้ายของเจ้า Forever Knight แน่เลยอ้าวมันอยู่บนปราสาทบนเขาน่ะรีบไปเร็ว
ถ้างั้นเราต้องไปสืบข้างบนนะเผื่อว่าจะมีเบาะแสอะไรให้ถึงเบนบ้างเนาะ รู้สึกว่าเป็นห่วงเบนมากๆเลยอ่ะ เบนกับเควนน่ะหายไปนานแล้วนะเนี่ย
น่าดิไหนมีใครอยู่แถวนี้ไหมอ่ะเฮ้ยอ้าว เบาๆนะเบาๆนั่นไงเจ้า Forever Knight มันยืนอยู่นั่นไง
อาจื้อมันหุ่นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเข้าไปดูดีเดี๋ยวเวลามีเรื่องแล้ว
<laughs> อ้าวมี quest เหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกันดิ เราต้องแปลงเป็นคนกันดิ ไปสอบถามเขาก่อนนี้เขาต้องการอะไรอ่ะ
หน่อยแน่เจ้า Forever Knight นายจริงก็ออกมาดิ
เออ
ฮ่าฮ่าน้อยแน่จะตกปกตกกับเปี้ยงสองคนบังอาจจะมาท้าทายกับข้าเหรออย่างเร็วเป็นร้อยปีเด็กน้อย
เฮ้ยร้อยปีก็ตายแล้ว
เอาเป็นว่านะ ด้วยความเจ็บแสบที่แกนะมาขัดขวางแผนการชั่วร้ายปล่อยโจรปล้นธนาคารทั่วโลกของข้านะไหนจริงก็มาสู้กับข้าสิถล่มข้าได้นะข้ามี ดี เอ็น เอ อันใหม่จะให้เจ้าด้วยแต่ฝันไม่เถอะว่าจะได้ไปนะ นี่ควงกระบองโชว์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวคิดว่ามันจะมาขัดลาบเราได้นะ
โอ้ยมันชิวเหลือเกินมาไหนจริงก็เข้ามาเลย
เฮ้ยมันมาขัดลาบเราพี่เคน มันจะแบบว่าไม่เอาดินเอมาให้เรา
เฮ้ยอ้อมดูดิ มันมีโล่ด้วยอ่ะ
อันน่าไปกลัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันกลายเป็นตัวสีแดงอ่ะ
โอ้ยดูดิมันถึกมากเลยอ่ะตีไม่เข้าเลยเหรอ
เฮ้ยเดมอนเฮดจะไหวไหมเนี่ย
อือหือเจอโล่เข้าไปอ่ะตีไม่เข้าเลยไอ้เข้าแล้วเข้าแล้วต้องตีก้นมันอ้อมตีก้นมัน
มันเอาโล่มากันน่ะ อ๋อต้องตุยหลังใช่ป้าตุยหลังใช่ไหม
ใช่แล้วตีก้นเลยตีก้นเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าไม่ไหวเหมือนกันมั้งเนี่ย
อือหือดูดิตีก้นทีหงายเงิบเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเขาก็โดนเหมือนกัน โดนไปหลายดอกนะเนี่ยเฮ้ย
อืมนั่นไงหงายเงิบหงายเงิบ
แต่เลือดมันก็ลดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไดมอนด์เฮดก็ใช้ได้นะ เฮ้ยแต่เขาชอบช็อกล็อกมากกว่านะเนี่ย ไปไปมาๆเนี่ยเออ
เฮ้ย ทางนั้นต้องลองแปลงร่างเป็นช็อกล็อกล้อม
อันนั้นดีเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยพี่เคนไม่ไหวไม่ไหว
อืม มามาพี่เคนแทงไว้ให้มาดินะจริงก็มาดิเด้อเด้อ
ถ่วงเวลาไว้ก่อนนะ ขอแปลงร่างก่อนนะ
อ่ะมันตามพี่เคนมาแล้วอ้อมเร็วเข้า
เราจะแปลงร่างเป็นช็อกล็อก
อือหือตัวเบิ่มเลย
มาแล้วช็อกล็อกมาแล้วนี่ชาร์จซะชาร์จซะช็อตซะช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
โอ้โห <laughs> ชักสะอึกสะอึกเลยอ่ะ
นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อือหือจะตุยท้อง
ขยับไม่ได้เลยใช่เปล่าโอ้โหมันก็ตีเราเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยพี่เคนอยากแปลงร่างบ้างจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเป็นไรพี่เคนแปลงไปก็เท่านั้นนั่นแหละ
อ้าว
สู้ไม่ได้หรอก
ทำไมอย่างนั้นล่ะมาเดี๋ยวตุยก้นเลยตุยหลังตุยหลัง
พี่เคนช้ามันจะตายแล้วนี่ไงมันตายแล้ว
ใหญ่ชโย
โอ้ยเป็นไงล่ะนอนลงไปเลย
ฮ่าฮ่าทำไมย่อมชนะทำนี่เลยล้มแล้วต้องซ้ำล้มแล้วต้องซ้ำนี่ซ้ำซ้ำซ้ำ
เอา ดี เอ็น เอ มาจงส่ง ดี เอ็น เอ มา
<laughs> นุ่นอ้อมเขาให้มานานแล้วอยู่ข้างหลังนุ่น
อ๋ออยู่ข้างหลังใช่ป่ะเหมือนเดิมเลย
โอ้สีแดงด้วยเหรอ
ใช่คุณคุณนะเนี่ยรู้เปล่าตัวอะไร
ไหนลองดูดิตัวอะไรอ่ะ
ต้องลองโดนปลดล็อกละนี่ไงเขาก็คือฮิสบัต
โอ้โหนี่นะตัวโปรดของพี่เคนี่ไอดอลเลย
เฮ้ยตอนนี้เขาก็ชอบฮิสบัตเนี่ยเขาชอบมากเลยนะ
โอ้ว้าวอยากใช้แล้ว
เขาว่ามันเท่มากเลยมันหัวร้อน
เฮ้ยอ้อมงานเข้าแล้วว่ะ
โอเค เราจะแปลงร่างเป็นแคนนอนโบทเนาะ
ปู่แม็กซ์บอกว่าตอนนี้สภาพบรรยากาศมันแปลกๆนะเนี่ยมีทั้งฝนตกมีทั้งพายุเข้าแล้วยังมีหิมะตกด้วยนะเนี่ย
ฮะดีมันแปลกๆเนาะ
งานเข้าแล้วแผนการของใครเนี่ย
เอ้ยกรมอุตุนิยมแบบว่าเขาแบบว่าคำนวณพยากรณ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย เอ้ายังนอนอยู่แถวนี้ก่อนเนี่ย
โอ้โหหลับสบายเลยทุกคน
ยังไม่ไปเกิดใหม่อีกเหรอ
เดี๋ยวรถก็ชนเราทำไมมานอนกลางถนนแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวรถก็ทับพอดีไม่ไปเกิดใหม่กันสักทีเนี่ยพี่เคนมันสลบไปแล้วอ่ะ
น่าสงสารจุงเลยหางั้นพี่เคนขับคันนี้กลับดีกว่า
อ่าพี่เคนเดี๋ยวเขาล่วงหน้าไปก่อนนะตามมาเร็ว
ไปนะ รอด้วยบึ้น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 แซงแล้วยาฮูแต่จริงก็ตามไม่ทันนี่
สงสัยต้องไปที่ท่าเรือกันก่อนเนาะไปลองดูซิว่ามันมีอะไรให้เราสืบต่อบ้างเนาะ
ทำไมอากาศแถวนี้มันถึงแปรปรวนขนาดนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็ฝนตกด้วยนะ
อ๋อเขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นหรอ
มันต้องมีเอเลี่ยนหรือว่าตัวอะไรบางตัวเนี่ยมันทำให้เรื่องเกิดขึ้นแน่ๆเลยอ่ะ
พี่เคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฝนไม่ยอมอ่านหนังสือไงฝนเลยสอบตก
อ๋อฝนตกไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอ้ยคนละแนวกันแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไงพี่เคนดูดิทำไมทะเลมันถึงมีน้ำแข็งเกาะอ่ะ
โอ้โหแต่ว่านะอ้อมตรงนี้เขามีสวนสนุกด้วยเหรอเนี่ยดูสิมีที่ให้เราเล่นกระโดดด้วยล่ะอ้าวเฮ้ย
นี่ไงพี่เคนมีเกาะน้ำแข็งอยู่ที่นั่นน่ะ
ทำไมอ้อมกิ้งไปงั้นน่ะเดี๋ยวรอพี่เคนด้วยโอ้ยโอ้ย
<laughs> อ้าว ไปให้ว่องไง
อ้าวจมแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหนาวอุ้ย
แล้วเจอกันที่เกาะน้ำแข็งนะ
รอพี่เคนด้วยเดี๋ยวตุ๊กปองตุ๊กปองตุ๊กปองพี่เคนแปลงร่างไม่ได้
อืมเดี๋ยวเขาจะไปยังไงดีเนี่ย
รอพี่เคนด้วย
<laughs> มาเร็ว
อ๋ออ๋อโอ้ยถึงนาทีนึกว่าจะตายแล้วเนี่ย
ออกไปเคนช้าชักช้า
ไหนถึงแล้วใช่ปะ โอ้โหยังไม่ถึงนี่นะ
ไปเร็วเดี๋ยวเสียเวลามาทางนี้เร็ว
นี่ต้องไปไกลสุดนู่นเลยเหรอ
เอาตกน้ำแล้ว
อ่านั่นไงจมน้ำหน้าเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาต้องว่ายน้ำไปทางนี้นี่แหละ
แต่จริงก็ไม่ให้ทันพี่เคนดิ
<laughs> นี่ไงเขาต้องกลิ้งไปแบบนี้
อ่าเดี๋ยวเขาให้ว่ายน้ำเขาไม่ได้ให้กลิ้งเดี๋ยว
กลิ้งบนน้ำก็ได้นะ อ้าวมันกลิ้งได้เห็นปะล่ะ
เดี๋ยวเอเลี่ยนตามหลังพี่เคนมาแล้วช่วยด้วยครับช่วยด้วย
แต่หายใจใต้น้ำไม่ได้นะ <laughs> ว่าแล้วพี่เคนถึงยังหุยมันมีเกาะน้ำแข็งจริงๆด้วยอ่ะดูดิ
โอ้ยทำไมเขาไม่มีเรือให้เราวะเนี่ย
อ่ะนะไม่เป็นไรนะไหนๆก็ถึงแล้ว
โอ้ยไม่ถึงนาทีอะใครว่าจะถึงเนี่ย
<laughs> เฮ้ยพี่เคนเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ทำไมแบบว่าอยู่ดีๆอ่ะทะเลมันก็มีน้ำแข็งขึ้นมา
น่าดีแปลกเนาะนั่นไงอ้อมโรงกลั่นไฟฟ้าน่ะเฮ้ยอ้อมหรือว่าที่อากาศมันแปรปรวนขนาดเนี้ยเป็นเพราะเจ้าเอเลี่ยนต่างดาวน่ะมันมายึดโรงไฟฟ้าน่ะไม่แน่นะมันอาจจะมีแผนการชั่วร้ายยึดครองโลกนี้อยู่ก็ได้เนี่ยนู่นไงโรงไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
เฮ้ยพี่เคนหิมะตกแล้วหนาว
เกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้หนาวหนาว
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วติดหนาวติดหนาว
หนาวหนาวโอ้ย
เอ้ยต้องแปลงร่างเป็นแบบพีซบาร์ตล่าหัวร้อน
เอ้าเอ้ยเดี๋ยวอ้อมทำไมแปลงคนเดียวเดี๋ยว
พี่เคนพี่เคนต้องหลบไปก่อนแล้วล่ะไม่งั้นพี่เคนตายแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูก่อนพี่เคนจะแปลงร่างได้ก็ได้นะอือหือแปลงไม่ได้เดี๋ยวก่อน
<laughs> เดี๋ยวก็หนาวตายอ่ะ
ฮิตบัส ฮิตบัสอยู่ไหนหนาวหนาวไปหมดแล้วเดี๋ยว
หนาวตายก่อนนะ
นี่นะแปลงร่างเลยฮึบอ้าวไง
แปลงไม่ได้
งานงอกแล้วเดี๋ยว
มันยังบั๊กอยู่
โอ้ไม่ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ทั้งกันฝ่ายที่เหลือด้วยนะอ้อมอุ้ยหนาวไปนอนดีกว่า
ถือว่าเขาให้แปลงได้คนเดียวอ่ะ
อุ้ยหนาวจุงเบ
แต่ว่าตอนนี้เขาร้อนมากเลยอ่ะ
ย ไปละจ้า
รออยู่ทางนี้นะเดี๋ยวมาโอ้โห
รอด้วย
เท้าติดไฟตัวติดไฟเลยเนี่ย
โอ้เอาไปทิ้งพี่เคนแบตหมดปะเนี่ย
โอ้ยหัวร้อนมากเลยตอนเนี้ยใครกันนะมาทำให้หิมะตกเนี่ยเรายิ่งไม่ค่อยชอบอากาศหนาวๆอยู่เนี่ยโอ้
อุ่นพอไหม
ยทางเข้ามาอยู่ทางไหนเนี่ยทางนี้ปะเนี่ยโอเคเราจะลองสำรวจบริเวณรอบๆแถวนี้ก่อนเนาะเฮ้ยนั่นไง
เอาลองไปดูดิ
ประตูทางเข้าเจอแล้วโอ้นู่นๆอยู่ทางนู้นทางนู้นเห็นแวบๆมาเนี่ยเฮ้ยพี่เคนแถวเนี้ยมันมีติดไฟด้วยอะมันมีคนเปิดไฟอยู่นะ
ไม่แน่นะอาจจะมีเจ้าพวกเอเลี่ยนมายึดโรงงานไฟฟ้าที่นี่ก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้นะเนี่ยใครกันนะช่างบังอาจเออเด้เข้ามาดูหน่อยดิเอ้ยมีใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ
แล้วเอาไปคนเดียวจะไหวเหรอไม่มีพี่เคนไปด้วยเนี่ย
ไว้ดิก็เขาก็แปลงร่างแล้วอยู่คนเดียวเนี่ย
เป็นสายให้กำลังใจไง
เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูข้างบนก่อนนั่นไงเจอตอแล้ว
ฮะจะต้องต่อแล้วเหรอ
ใช่หุ่นยนต์ยักษ์สองตัวสีส้มกับสีแดงมันยืนคุยกันเนี่ยฮ่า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 หนาวละสินี่ก็คือแผนการชั่วร้ายของพวกข้าด้วยเครื่องสร้างสนามแม่เหล็กของข้าจะทำให้โลกใบนี้เป็นน้ำแข็งไปหมดและแล้วเจ้าพวกมนุษย์ก็จะต้องหนาวตายฮ่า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 
เฮ้ยไม่น่าพี่เคนหนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ้าหุ่นยนต์ชั่วฉันจะหยุดแผนการชั่วร้ายของแกอยู่นี้แหละบอกมาเลยนะเอาพวกนายทำอะไรกับโลกใบนี้เฮ้ยบอกไปก็โง่สิฮ่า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 ไม่มีทางหรอกฮิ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 แน่จริงก็แบบว่าไปทำลายเครื่องที่เออเดี๋ยวกันนะใครพูดอ่ะเอ้ยฉันไม่ได้พูดนะเฮ้ยรู้แล้วมันให้เราไปทำลายเครื่องปั่นน้ำแข็งเอ้ยได้การละเสร็จโจร
หาทั้งหมดนี้เป็นแผนการชั่วร้ายของมันนี่เอง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอตรงนั้นแหละเดี๋ยวมา
แล้วเข้าอ้อมนี่ตอนนี้พายุหิมะพัดเข้ามาถึงในเมืองแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปเคลียร์ของก่อนนะ <laughs> เอ้าแล้วเครื่องปั่นหิมะเนี่ยที่มันผลิตแบบว่าพวกหิมะเนี่ยมันอยู่แถวไหนเนี่ยมันเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนเนี่ยมันจะต้องอยู่ถ้ำแถวนี้แน่เลยนั่นไงสัญลักษณ์เจอแล้วพี่เคนมีสัญลักษณ์ด้วยล่ะ
เย้ชโย
ฮะมันเอาพวกแบบว่าน้ำแข็งมาปิดปากถ้ำไว้เดี๋ยวเอ้ยไม่เกินมือของฮิสบัสตกหน้าตีหน้าตีหน้าตีหน้าโอเคพังกำแพงเข้ามาได้แล้ว
เป็นไงมันมา
อืมจะไปทางไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้วพี่เคนเครื่องปั่นน้ำแข็ง
ฮาลักกี้สุดยอด
เดี๋ยวเขาจะต้องแบบว่าใช้ไอพ่นบินเข้าไปอ่ะนี่ไงถ้าเป็นฮิสบัสเนี่ยทำได้อยู่แล้วนั่นไงเจอแล้วพี่เคนเครื่องกำลังทำงานอยู่เลยเจ้าเครื่องเนี้ยคือเครื่องต้นเหตุอ่ะที่แบบว่าทำให้เกิดน้ำแข็งไปทั่วโลกเนี่ยโลกไมน์คราฟของเราเนี่ยไม่ปลอดภัยต่อไปแล้ว
งั้นเราปิดการทำงานของมันละอ้อม
เราต้องทำลายเครื่องโอเคต้องทำลายต้นตอของมันซะเอาแล้วนะนี่พ่นพลังไฟไปเลยเฮ้ยเรียบร้อยเอาเฮ้ยหมีกัด <laughs> เดี๋ยวก่อนหมีโดนล้างสมองปะเนี่ย
อาจี อ่ะอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอมีคนโลกนะ
เอ้ย ไอ้เจ้าเครื่องยังไม่ใช่ลูกของนายนะเอามากัดทำไมเนี่ยเฮ้ยเห็นปะตัวติดไฟแล้วเนี่ยเฮ้ยนายนี่หาเรื่องแบบว่าเดือดร้อนแท้ๆเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งเอ้าตายซะแล้วเจ้าหมีน้อย
โอ้ไม่น้องหมี
โอ้ยหมีมากัดเขาอ่ะเฮ้ยเจ้าพวกนี้มันวางกับดักไว้นี่นะไอ้แถวนี้หมีดุจริงๆเลยเนี่ย
สงสัยมันเอาเจ้าพวกหมีมาเป็นพวกกันเนี่ย
<laughs> รู้สึกว่ายังเหลือเครื่องจักรนะคะอีกสองเครื่องด้วยกันเนาะที่เราต้องไปทำลายนะ
อือหือไม่ได้การละอ้อมโลกนี้กำลังจะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะแล้วเนี่ย
เอ๊ะ ว่าแต่ว่าอยู่แถวไหนเนี่ย อาน่าเลยแค่สองเครื่องเองนะโอเคตรงนี้ใช่ไหมเอาล่ะเราต้องพังกำแพงน้ำแข็งเข้าไปโอเคเรียบร้อยเคลียร์ละทางด้านนี้ยังไม่เคลียร์นะเพราะว่ายังหาอีกสองเครื่องไม่เจอเนาะทันไงทางเข้าอีกทางนึงเอาแล้วนะละลายด้วยไฟนี่ ทุบอีกทีสองทีนี่ถึงจะเข้าไปได้ใช่เปล่าอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเข้าไปได้แล้วทันไงเจอเครื่องที่สองแล้วล่ะเอ้ยอยู่ใกล้แค่นี้ไงโอเคจะเริ่มทำลายกันเลยเนาะเดี๋ยวเจ้าหมีขาวมันจะมาขัดขวางนะไปเรียบร้อยเครื่องหน้าทิ่มไปแล้ว
เย้ดิเครื่องแล้วเอาเลยอ้อมเอาเลยเหลือเครื่องเดียวเท่านั้น
โอเคทำลายได้ไปสองเครื่องแล้วใช่ไหมเหลืออีกหนึ่งเครื่องเนาะแต่ว่าอีกเครื่องนึงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันแน่นะ
ลองหาดีๆอ้อมลองดมดูดิ
อ๋อนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่คนละที่กันนี่นะไอ้นั่นไงเขาเจออีกเครื่องแล้วเครื่องที่สามเครื่องสุดท้ายโอเคเราต้องทำลายเครื่องสุดท้ายของมันนะเรียบร้อยหน้าทิ่มไปแล้วหัวห้อยไปแล้ว
เย้ชโย
เฮ้ยเจ้าหมีน้อยวันนี้ไม่อยากมีเรื่องด้วยนะเข้าใจเปล่า
ฮะเอ้าตอนนี้หิมะหายไปจากในเมืองแล้วล่ะเย้
เหตุการณ์สงบแล้วเหรอ
สงบลงแล้วฮะรอดตายแล้วพี่เคน
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้หมีมันกัดเขาอะ
เฮ้ยกำลังจะวิ่งไปยูนิโคลนึกว่าต้องซื้อเสื้อกันหนาวใหม่อะเนี่ย
<laughs> ยังไม่ต้องซื้อพี่เคนยังร้อนอยู่ ตอนนี้จะเข้าหน้าฝนอยู่แล้วนะ
<laughs> อ่ะไม่เห็นมีฝนตกเลยมีแต่ร้อน
เขาว่าพี่เคนซื้อร่มไว้ดีกว่านะ
โอ้ไม่
ซื้อร่มกับเสื้อกันฝนไว้ดีกว่า <laughs> ต้องไปหาไอ้เจ้าหุ่นยนต์ไวรัสสองตัวนั่นก่อนหายไปดิอยู่ดิอยู่ไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
ไปบวกมาเลยเอ้าไปบวกมาเลย
มาเคลียร์กันหน่อยดิ มาคุยกันหน่อยดิเอ้ยทางไหนเนี่ยลงทางแล้วเอ้ยฉันทำลายเครื่องปั่นน้ำแข็งของพวกนายทั้งสามเครื่องเรียบร้อยแล้วนะเป็นไงล่ะเดี๋ยวเอ้ยเครื่องของนายไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ไปอยู่แล้ว เรื่องทำลายนี่ขอให้บอก <laughs> เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะจากพวกมนุษย์ เอาล่ะพวกเราหนีกันก่อนดีกว่า โอ้โหวางทีนทีซะด้วยเฮ้ยกรรมกรนี่ <laughs> เฮ้ยพี่เคนมันหนีไปแล้วอ่ะ
อ้าวซะงั้นเลยอูอดบวกเลย
น่าดีอดบวกเลยนึกว่าจะได้บวกกับมันนะเนี่ย เฮ้ยถ้าบวกกับมันเนี่ยต้องแปลงร่างหลายรอบเนี่ย
แหมพี่เคนกำลังจะวิ่งไปช่วยบวกเลยเนี่ย
เพราะว่ามันมีสองตัวไง เฮ้ยพี่เคนมันทิ้ง ดี เอ็น เอ ไว้ เราได้ดี
หาจริงดิ
เอ็นเอ ตัวใหม่มาแล้ว
โอ้สุดยอดตัวอะไรอ่ะตัวใหม่อ่ะ
นี่ไงเจ็ตเลอ๋อเจ้าเจ็ตเลนี่เอง เอเลี่ยนเจ็ตเลโอเคเดี๋ยวกันนะ ขอหาก่อนอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมันต้องเลยไปอีกนี่ไงเจอแล้วมันบินได้ โอเคอย่างเท่อะพี่เคนอู้เราจะแปลงร่างเป็นเจ็ตเลนะคะ
โอ้เจ็ตเลนี่นะอ้อมมันเป็นตัวหลักตัวหนึ่งของเบนเลยนะรู้เปล่า
เฮ้ยนี่ไง ใช่ น่ารักมากเลย เฮ้ยเขาชอบมากเลยมันมีปีกเหมือนค้างคาวเลยอะ <laughs> โอเคพี่เคนแล้วเดี๋ยวเจอกันที่เมืองทะเลทรายเนาะ
หาได้เลยโอเคพี่เคนขับรถไปนะเจอกันที่เมืองทะเลทราย
หายหนาวแล้วใช่ปะ
หายแล้วอุ้ยตอนนี้ร้อนเลยเหงื่อแตกเลย
<laughs> แนะนำให้เปิดแอร์นะ
เมื่อกี้ปู่แม็กโทรมาไม่รู้ปู่แม็กอะเจอเบาะแสอะไรก็ไม่รู้อะ
<laughs> ฮะ อาจจะเจอเบนกับเควแล้วก็ได้นะ
ใหญ่ชโย
ยังยังยังไม่เจอแค่สันนิษฐานไว้เฉยๆ
รีบไปช่วยเขากันดีกว่า
โอเค เขากำลังจะถึงแล้ว อ๋อเหนื่อยมากเลย
ไหนอ้อมถึงยังอ่ะนี่พี่เคนได้เหรียญตั้งหลายเหรียญในเมืองนี้เนี่ย
ถึงแล้วเมืองทะเลทรายไง ฮันล่ะพี่เคนจะถึงแล้วแป๊บนึงมันแหลก
ฮะนั่นไงเจอแล้วโอ้โหตัวอะไรนะโอ้โหแดงแจ๋เลย
เดี๋ยวเขาจะล่อนลงแล้วนะมาแล้ว
อ้าปีศาจมา
ไม่ใช่เขาเอง
เอาเหรอ
เขาเป็นตัวดีเขาเป็นคนดีพี่เคน
หน้าตาน่ากลัวจุงเบย
<laughs> เขาเป็นคนดีพี่เคนไม่ต้องกลัว
ฮะนู่นไงปู่แม็กอยู่ข้างหน้าอ้อมไปหาปู่แม็กกันดีกว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
โอเคเราไปหาปู่แม็กกันก่อนเนาะเผื่อว่าปู่แม็กซ์เนี่ยจะได้เบาะแสของเบนกับเควนนะเอาเลยพี่เคนทางนี้
ไปกันเลยบึ้นบึ้นยาฮ
โอ้ยู รถนี่มันไปไวกว่าเอเลี่ยนอีกนะเนี่ย
แต่จริงก็ตามไม่ทันดีบลือ
เอ้ยมันต้องลู่ลมใจเย็นๆดิโอ
นั่นไงเจอ้ปู่แล้วปู่ครับสวัสดีครับคุณปู่
ย ถ้าเร็วกว่านี้ก็ครีเอทีฟแล้ว
<laughs>
โอเคเจอปู่แม็กซ์แล้ว ปู่แม็กซ์ยืนอยู่ตรงนั้นทันไงยืนอยู่ข้างๆรถนี่แหละมาเลยพี่เคนตรงนี้
หาคุณปู่ได้เบาะแสแล้วเหรอครับอื ม ปู่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ปู่นะจับสัญญาณของเบนกับเกวนได้แถวนี้สิแต่ปู่วนหากี่ครั้งก็หาไม่เจอเลยอะไม่รู้สองคนนั้นไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนอะเนี่ยแต่เรดาร์ปู่บอกว่าอยู่แถวนี้นะอืม
ฮัลโหลคุณปู่จะเห็นได้ไงอยู่ตรงนู้น
โน่นไงครับคุณปู่คุณปู่ไม่เห็นได้ยังไงน่ะยานอวกาศของเอเลี่ยนชั่วร้ายอยู่ตรงนู้นไงนู่นน่ะอันเบิ่มเลยนู่นไงครับน่ะแทงตายอยู่เนี่ย <laughs> คุณปู่คุณปู่ต้องตัดแว่นใหม่แล้วมั้งเนี่ย
มันทิ่มลูกตา
<laughs> ไปเร็วอ้อมไปเร็วไปช่วยเบนกับเกรนเร็ว
เดี๋ยวต้องแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนกับพี่เคนเพื่อความปลอดภัยนะ เป็นแคนนอนโบไปก่อน
อะ
วิ่งไปก่อน
เราจะไหวอะเนี่ยเรามีอยู่สองคนเองนะ
อันน่าไหวดิพี่เคน เราสู้มาแล้วตั้งหลายตัวนะนี่ไง เรามาถึงใกล้ๆกับยานของมันแล้ว
ไปเร็วเข้าก่อนมันจะพาตัวเบนกับเกรนออกไปจากโลกนี้เนี่ย
เฮ้ยเจออีกตัวแล้วพี่เคน
โอ้โหโจทย์เลยในงานนี้
เจอบอสแล้ว
เฮ้ยนั่นมันก็วิวแก๊กนี่นะ
ชายวิวแก๊ก
โอ้
เฮ้ย ตัวนี้ขาประจำอะเนี่ย
เจ้านี่นะ มันเป็นบอสที่ชั่วร้ายที่สุดในเรื่องนี้เลยนะเนี่ยเป็นคู่ปรับของเบนเลยล่ะ
เฮ้ย เป็นขาประจำจำไม่ได้เหรอ
<laughs> นี่ฉันอุตส่าห์จับเบนกับเกนไปซ่อนไว้แล้วนะยังจะมีไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมาขัดขวางแผนการยึดของโลกของฉันได้อีกเหรอเนี่ยอืมน้อยแน่ทางนั้นฉันต้องตอบแทนให้สาสมแกจะต้องกลายเป็นคอลเลกชันของฉัน <laughs>
เฮ้ย ชอบขัดขาอยู่แล้ว
เฮ้ยเอานั่นไงเบนกับเกนหนีออกมาแล้วเย้
เฮ้ย เบนกับเกวนหนีออกมาได้แล้ว
โอ้คนจำเบ้าเลย
เฮ้ย นี่นายแหกยานออกมาได้เหรอ
โอ้ยดีจุ้งถ้าอย่างนั้นนะเราได้เวลามารวมพลังเอเลี่ยนกันแล้ว
โอ้ย ยานนี้สุดยอดมากเลย เรามาแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนกันดีกว่าเจ้าเบน
แปลงดูดิอ้าวแปลงไม่ได้
โอเคเราก็จะแปลงร่างเป็นโฟร์อาร์มเนาะ
<laughs> อ้าวมาแล้วเต็มเลย
เฮ้ย อย่างนี้ต้องทุ่ม ทุ่มด้วยบล็อกไฟ
นั่นไง เบนก็แปลงร่างเป็นโฟร์อาร์เหมือนกันนะอุ้ยสุดยอด
ใช่ เบนก็แปลงร่างมาช่วยเราสู้เหมือนกัน
โอ้โหเยอะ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 อ้อมระวังโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห เอเลี่ยนหุ่นยนต์เหรอเนี่ยลูกสมุนมันตีแรงมากเลยอ่ะเฮ้ย
มันตีพี่เคนเดี๋ยว
ก็จะตายแล้ว ก็จะตายแล้วเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน
อ้อมวิ่งเข้าอ้อมวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย อยู่ตรงทรายแต่หยิบหินได้ โอ้ย แปลกมากเลย
<laughs> โอ้ยตรงพี่เคนก็เยอะเดี๋ยวมันตามพี่เคนมาแล้ว
โอ้ย กลายเป็นมนุษย์ก่อน กลายเป็นคนก่อนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักยก พักยกแป๊บหนึ่ง โอ้โห accelerate ดีกว่านะวิ่งไวดีนะเอ้ยถ้าพายุหมุน
วิ่งรีเลือดไว้อ้อมวิ่งรีเลือดไว้
เอ้ย อย่างนี้ต้องเสกพายุหมุนเยอะๆ โอ้ย แถวนี้มันไม่ค่อยแบบว่าปลอดภัยเลยอ่ะ
โอ้ดูดิมันเสร็จลูกน้องมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
อ๋อ นี่ยังไม่ได้สู้กับบอสนะเนี่ย
อือหือเยอะเกินไปเปล่า
อย่างนี้ต้องแปลงร่างเป็นตัวนี้เลย Diamond Head
โอ้ยนี่ตัวโหดตัวโหด
โอเค ตัวนี้น่าจะพอสู้ได้บ้างนะ
อ้าวจริงด้วยนี่ตรงนี้เต็มเลยมันลุมเกวียนใหญ่แล้ว
เอ้ย ไหวปะเนี่ย เอ้ย พี่เคนเร็ว ระวังเบนด้วย สงสารเบนนะเนี่ย เบนมาช่วยเราสู้นะเนี่ย
โอ้โหดูดิ <laughs> ออกมาทีอะเบนขว้างหัวแตกเลยอะ
อุ้ย ระวังโดนเกวนนะ
โอ้โหเยอะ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 อ้อมระวังโอ้โห
โอ้ย ปู่แม็กไม่หลบหรอไม่มีใครกลัวกันเลยเหรอเนี่ย
ใหญ่อีกตัวเดียวเท่านั้นอ้อมอีกตัวเดียวนี่แน่
อีกตัวเดียวใช่เปล่าอ่าเรียบร้อย
ฮ่าเรียบร้อย
อ่าหมดพลังพอดีเลย
อืมน้อยแน่ในเมื่อเจ้าพวกลูกกระจอกใช้การไม่ได้ข้าจะลุยเองก็แล้วกัน มาเลย
เฮ้ยงั้นต้องให้ช็อกล็อกช่วยซะแล้ว
เอาเลยเอาในเวลาลุยแล้วเย้
โอ้โหมันทุ่มทีนึงเลือดหวบเลย
โหดูดิเบนใช้ accelerate ด้วยล่ะ
โอ้ยพี่เคนจะสู้ไหวไหมเนี่ย
โอ้พี่เคนอยากช่วยสู้มากเลยมันตีไม่ได้อะ
มันตีแรงมากเลยอ่ะอ๋อพี่เคนต้องมาช่วยล่อ
โอ้โห หลอดเลือดอะไรอ่ะโอ้ยมันยาวกันน่ะ
เคนมาช่วยล่อเป็นเหยื่อเร็ว
จะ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 ดีเหรอ <laughs> ไม่ดีมั้ง
มาช่วยแท้งหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมาพี่เคนล่อให้มานี่เลย
แปลงร่างใหม่ก่อนนะ
จะวิวแก๊ก
ตัวนี้ไม่ work อ่ะโอเคเป็นฮิสบัตเนาะ
ตีก้นเลย แน่จริงก็มาดิอ้า
โจมตีระยะไกลอ่ะโอ้โหพ่นไฟอืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะร้อนเปล่าร้อนเปล่า
เอาเลยอ้ำบวกเลยบวกเลย
ร้อนละสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอุ้ยตีเข้าบ้างหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะช่วยตีช่วยตีโอ้โอ้เจ็บเจ็บอ้า โอ้ดูดิมันตีพี่เคนสองทีเกือบตายแน่
เอ้ย มันเตะด้วยอ่ะมันทั้งทุ่มทั้งเตะเลย
โอ้ยตัวมันยังใหญ่เลยเหมือนในการ์ตูนเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแป๊บอีแป๊บเดี๋ยวอย่ามาทางนี้
เอ้ยจะสู้ไหวไหมเนี่ย ระวังระวังพี่เคนมันหิวพี่เคนอยู่
โอ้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 ช่วยด้วย
มันเล็งพี่เคนไว้อยู่นะ
มาเล็งพี่เคนทำไมเนี่ยพี่เคนไม่ทำอะไรให้ซะหน่อยอ่ะ
มันเล็งหมดแล้ว player
เอาเลยเอามาเลยซัดเลย
เอ้ยเขาก็ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยเออพี่เคนมันเกือบจะตายยังเนี่ย
ว่าแต่ว่าหลอดเลือดมันหายไปไหน
นั่นน่ะดีหลอดเลือดมันหายไปไหนเนี่ย
งานงอกแล้วทำไงเนี่ย
แล้วมันจะตายเมื่อไหร่เนี่ย
นั่นดีไม่รู้เลยมันจะตายเมื่อไหร่อ่ะ
มันบักหรือเปล่าเนี่ย
อดทนไว้เอ้าอดทนไว้นี่แน่นี่แน่
เอามาลงน้ำเปล่า
มันไม่น่าจะกลัวน้ำนะ
มันไม่กลัวน้ำใช่ไหม
น้อยแน่ละโอ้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 แย่แล้วแย่แล้ว
เอ้ยลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนระวังตาย
เกือบตายเลยเมื่อกี้
โอ้ยเขาก็จะตายหลายรอบแล้วเนี่ยต้องรอรีเลือดกันเนี่ย
อุ้ยอยู่นี่มันยิงเลเซอร์ด้วยอ่ะ
โอ้ยพี่เคนมันโหดนะระวัง
อู้ มันทุบพี่เคนใหญ่เลยอ้อมเร็วเข้าด่วนเลยด่วน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องแปลงร่างใหม่ก่อน
น้อยแน่นี่แน่
แป๊บนึงนะนี่เอสลาเลสวันนี้วิ่งเร็วดี
เฮ้ยอ้อมใหญ่แล้วอ้อมเบนติดไฟอ้อมใหญ่แล้ว
อย่างนี้ต้องท่าพายุหมุนเอ้ยต้องเสกพายุหมุนเอ้ยเบนเร็ว
มาช่วยด้วยครับช่วยด้วยโอ้โหหินก้อนเบิ่มเลย
มันจะตายยังเนี่ย
พี่เคนน่าจะตายแล้ว
อุ้ยท่าพายุหมุนจะได้เรื่องไหมเนี่ย
อีกนิดเดียวอ้อมอีกนิดเดียว
อุ้ยนั่นไงมันลอยแล้วเอาแล้วมันติดกับดักเราแล้ว
ลอยแล้วลอยแล้ว เย้ซัดรัวๆซัดรัวๆฮ่าฮ่าเรียบร้อย
อย่างนี้ต้องซ้ำต้องซ้ำ เอาหน้าทิ่มไปแล้ว
นั่นไงอ้อมมาโดนอาวุธตัวเองแล้ว
เอามันโดนดูดกลับไปแล้ว
มันโดนดูดกลับไปแล้วเย้ยักฮู
ลาก่อยนะ
น้อยนะเจ้าพวกเด็กบ้าฉันจะกลับมาแก้แค้น ไปแล้วเย้ไม่ต้องกลับมาอีกนะ
วู้ฮู้ภารกิจตอนนี้ก็แบบว่าใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะเฮ้ย mission complete แล้วล่ะ
เย้ยินดีต้อนรับกลับนะเบน
หมดพลังพอดีหมดแรงข้าวต้ม
ฮะฮะอ๋อในสุดโลกนี้ก็ปลอดภัยขอบคุณ Powerpuff Girl
ไม่ใช่ขอบคุณเบนเทนดิ
อ้าวเหรอคนละเรื่อง
เฮ้ยเขาว่าคนที่ที่สุดเนี่ยคือเขาเนี่ยพี่เคนแปลงร่างไม่ได้เนี่ย
โอ้พี่เคนก็ให้กำลังใจเหนื่อยเหมือนกันนะ
เป็นตัวล่อดีกว่านะ โอเคค่ะแล้วก็แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนต่างดาวเบนเทนไปช่วยโลกไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบเบนเทนแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจไปเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย